เคล็ดลับผิวดีกู้ผิวพังเป็นสิวควรล็อกความชุ่มชื้นภายใน สาม นาทีหลังจากล้างหน้านะคะ ใครที่เป็นสิวง่ายผิวระคายเคืองง่ายหลักๆ แล้วอย่างที่อยากจะให้กลับมาโฟกัสก็คือการล้างหน้าและการเพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ เพราะว่าในหลายๆเคสที่เจอเนี่ยผิวเป็นสิวง่ายเนี่ยมาจากทำความสะอาดไม่ดี แล้วก็ขาดความชุ่มชื้นนะคะทำให้การทำงานของผิวอะค่ะผิดปกติไป ซึ่งนี่แหละค่ะจะทำให้สิวไม่หายสักทีเพราะฉะนั้นนะคะคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าล้างหน้ายังไง แล้วก็ทำไมถึงต้องล็อกความชุ่มชื้นภายใน สาม นาทีหลังล้างหน้าค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Donut Beauty Brains อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมาดูการแก้ปัญหาผิวพัง ผิวเป็นสิวนะคะ โดยวิธีการง่ายๆเลย ก็คือเริ่มตั้งแต่ skincare แล้วก็เริ่มตั้งแต่การล้างหน้านะคะสำหรับในด้านการทำความสะอาดผิวเนี่ยถือเป็นส่วนสำคัญ แล้วก็ทำไมเราถึงจะไม่สามารถใช้น้ำเปล่าอะล้างหน้าได้ หลายๆเคสเนี่ยจะรู้สึกว่าการใช้น้ำเปล่าล้างหน้ามันก็คือเป็นน้ำมันล้างออกไปมันก็ต้องสะอาดสิแต่จริง ๆ คือสิ่งสกปรกบนผิวเรานะคะ จะมีหลายแบบหนึ่งก็คือใช้น้ำล้างก็ออกไปง่าย ๆ เลย เช่นพวกแบบฝุ่นผงดินอะไรต่างๆ แบบที่สองนะคะก็คือแบบที่ไม่สามารถหลุดออกไปได้ง่าย โดยการใช้แค่น้ำล้างหน้านะคะ เริ่มตั้งแต่ไขมันบนหน้าเราเองเนี่ยง่าย ๆ เลยก็คือคนที่หน้ามันนะสังเกตว่าล้างเท่าไหร่ก็จะไม่สะอาดสักที อีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่ม makeup นะคะ กลุ่ม skincare กลุ่มเนี้ยเหมือนกันเลยค่ะ หรือเขม่าวควันรถต่างๆนะคะ บางตัวเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะล้างด้วยน้ำออกไปได้ ดังนั้นเนี่ยการที่ใช้น้ำล้างอย่างเดียวค่ะ ถือว่าไม่เพียงพอ เขาก็เลยมีการพัฒนากลุ่ม surfactant ขึ้นมานะคะ หรือว่ากลุ่มสารทำความสะอาดที่มาช่วยดูดจับสิ่งสกปรกแล้วก็ละลายออกไปกับน้ำนะคะ ซึ่งมีการวิวัฒนาการมาเรื่อยๆเลยว่า surfactant เนี่ยจะมีตั้งแต่กลุ่มที่ก่อให้เกิดการระคายเคืองได้มาก อย่างพวกกลุ่มสบู่กลุ่ม soap นะคะ แล้วก็พัฒนามาจนเป็นกลุ่มที่ระคายเคืองต่ำอย่างเช่นกลุ่มที่เราแนะนำบ่อยๆ ก็คือกลุ่ม amino acid surfactant เพราะว่าค่อนข้างเคารพปราการผิวเลย แล้วก็ทำความสะอาดผิวได้ดี อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาใช้อะค่ะเราจะรู้สึก happy เพราะว่ามีฟองเยอะด้วยค่ะ แล้วทำไมสารทำความสะอาดต้องอ่อนโยนต่อผิว เรื่องนี้หลายๆ คนอาจจะสงสัยอยู่นะคะคำตอบก็คือสารทำความสะอาดที่อ่อนโยนนะคะ จะเคารพสภาวะสมดุลของผิว คือจะทำความสะอาดได้ดีจริง ๆ ดึงกลุ่มน้ำมันออกไปได้ดี แต่ไม่ดีเกินไปค่ะ ก็คือจะทำให้น้ำมันที่ดีๆ บนผิวเนี่ยยังคงอยู่กับผิว และไม่ทำให้ไขมันของผิวเนี่ยมันแห้งเหือดไปจนปราการผิวรั่ว แล้วก็ก่อให้เกิดปัญหาผิวตามมาค่ะ และก่อนที่เราจะแก้ปัญหาสิวได้นะคะ เราต้องรู้ก่อนว่าสาเหตุของสิวว่ามีอะไรบ้างค่ะ สาเหตุของสิวง่ายๆเลยก็จะมีอยู่ สี่ อย่างนะคะ หนึ่งก็คือการผลิตน้ำมันออกมามากเกินไปนะคะ สองก็คือการอุดตันของรูขุมขนนะคะ สามก็คือการติดเชื้อแบคทีเรีย P. acne นะคะ แล้วก็สี่นะคะคืออาการอักเสบที่ตามมาหลังจากที่เกิดการติดเชื้อนั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากการทำความสะอาดผิวเพื่อขจัดน้ำมันส่วนเกินออกไปแล้วนะคะ การเพิ่มความชุ่มชื้นถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญมาก เพราะว่าจะช่วยทำให้การผลัดเซลล์ผิวของเราเป็นไปได้อย่างปกติ เห็นไหมคะ ย้อนกลับไปที่สาเหตุสิวเมื่อกี้ แล้วก็ตัวนี้แหละค่ะคือวิธีการแก้ปัญหาที่แบบพื้นฐานที่สุดเลย เมื่อเพิ่มความชุ่มชื้นที่เพียงพอนะคะ ผิวเราก็จะฟังก์ชันได้ดีขึ้น ช่วยลดการอุดตัน แล้วก็ลดปัจจัยการเกิดสิวตั้งแต่ต้นเหตุเลยค่ะ แล้วก็มาถึงไฮไลท์เลยนะคะ ที่คำถามที่ว่าทำไมต้องทาหลังจากที่ล้างหน้า สาม นาที คือทำไมต้องรีบบำรุงด้วย ก็คืออย่างนี้นะคะ ผิวเราเนี่ยหลังจากล้างหน้าจะมีน้ำอยู่แทรกอยู่นะคะ พอมีน้ำแทรกอยู่มันจะมีความชื้นชั้นผิวมันจะหลวมขึ้น พอมันหลวมเนี่ยสารต่างๆ active ingredient ที่เราทาลงไปค่ะมันจะสามารถแทรกตัวลงไปในผิวได้ง่ายขึ้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยเป็นช่วงเวลาทองเลยที่เราควรจะรีบบำรุงนะคะ แล้วก็จะมีอีกเทรนด์หนึ่งนะคะ ก็คือการทา skincare ตอนแบบผิวเปียกโชกเลย อันนี้นะคะคือบอกก่อนว่าตัวน้ำที่เปียกโชกเนี่ยจะไปเจือจางสารสำคัญของ skincare เหมือนแบบเขาใส่ niacinamide มา สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าโดนน้ำเจือจางไป อันนี้ก็เลยไม่แนะนำนะคะ แนะนำให้ซับผิวเสร็จแล้วก็รีบบำรุงดีกว่าค่ะและสำหรับวันนี้นะคะโดนัทก็จะมาแนะนำ routine skincare ที่ช่วยทำความสะอาดผิวได้ดีนะคะ เสริมชั้นผิว เสริมความชุ่มชื้นได้ดีนะคะ เพื่ออะไรเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น และก็ลดปัญหาสิวในอนาคตนะคะ ทุกชิ้นนะคะจะเป็นราคาอยู่ที่แบบกลางๆ แล้วก็โดนัทใช้มานานทุกตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างเรามาเริ่มที่โฟมล้างหน้าสุดที่รักนะคะ ที่มีแฟนเพจแซวว่าเวลาขอพี่โดแนะนำโฟมล้างหน้า สิบ ครั้งอะพี่โดแนะนำตัวนี้ เก้า ครั้งอะก็คือนี่เลยค่ะ เป็น Neutrogena Deep Clean Acne Foaming Cleanser นะคะ ที่ไม่ปล่อยให้หมดเด็ดขาดเลยนะคะ พอหมดปุ๊บก็ซื้อใหม่ปั๊บเลย ตัวนี้นะคะดีตรงที่ว่าสามารถใช้ได้ทั้งหน้าด้วยอกด้วยหลังด้วยนะคะ ตรงไหนที่มีปัญหาเรื่องแบบอุดตันง่ายอะค่ะ สามารถใช้ได้หมดเลย ราคาไม่สูงหาซื้อง่ายนะคะ แล้วก็มีสารทำความสะอาดที่ดี แล้วก็มี active ingredients ที่ดีด้วยค่ะเริ่มตั้งแต่สารทำความสะอาดในสูตรนะคะพลิกหลังหลอดก็เห็นว่ามีโซเดียม cocoyl glycinate โซเดียม cocoyl isethionate นะคะสองตัวนี้จะเป็น amino acid based surfactant อย่างที่โดนัทบอกนะคะ ก็คือทำความสะอาดได้ดีได้ฟองดีเป็นกลุ่มอะมิโน แต่ว่าไม่ดึงความชุ่มชื้นหรือว่าน้ำมันออกจากผิวเยอะเกินไป คืออ่อนโยนต่อผิวนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมี cocamidopropyl betaine ที่ช่วยเสริมทำให้มีฟองเยอะขึ้น แล้วก็มี fatty acid ที่ช่วยเสริมฟองอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะตัวนี้ก็ทำความสะอาดได้ดีด้วย มีฟองเยอะด้วย แล้วก็อ่อนโยนต่อผิวด้วยค่ะนอกจากนั้นนะคะ active ingredients ในสูตรถ้าเราดูนะคะ ก็จะเห็นคำว่า glycerin นะคะ ตัวนี้เพิ่มความชุ่มชื้นก็คือชดเชยความชุ่มชื้นในสูตรทำให้ผิวเราหลังจากล้างแล้วไม่รู้สึกว่าแห้งตึงเกินไปนะคะ ต่อไปนะคะก็คือจะมีตัวนี้เลยเป็นตัวเด็ดของเขาก็คือเป็น salicylic acid นะคะสำหรับ salicylic acid นะคะ ในสูตรเนี่ยเขาจะใช้เป็นรูปแบบ encapsulation หรือกักเก็บไว้ในลูกบอลจิ๋วๆ เพื่ออะไรเพื่อช่วยทำให้ตัว salicylic acid คงตัว แล้วก็เวลาสัมผัสผิวจะค่อยๆปลดปล่อยตัว salicylic acid เข้าไปในผิวนะคะ ซึ่งอยู่ที่ ศูนย์ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เริ่มต้นสำหรับการดูแลปัญหาสิวเลย ดังนั้นใครที่ใช้ salicylic acid แล้วชอบมีปัญหาเรื่องการระคายเคืองผิวอะค่ะ ลองมาใช้แบบที่ใช้แล้วล้างออกดูนะคะ อันนี้ก็คือจะลดปัญหาเรื่องการระคายเคืองลงไปได้เยอะเลยค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือ Ocimene ไฟว์ All นะคะ หรือ ไอ พี เอ็ม พี นะคะ ตัวนี้เป็นสารสกัดจากใบไทม์ที่มีผลในด้านการต้านเชื้อแบคทีเรีย ซึ่งก็จะดีต่อปัญหาสิวเพราะว่าช่วยต้านแบคทีเรียที่เกาะสิวนั่นเองค่ะสำหรับ Neutrogena Deep Clean Acne Foaming Cleanser สูตรนี้นะคะ เขามีการทำ efficacy test ด้วยนะคะ พบว่าสามารถทำความสะอาดสิ่งสกปรกและแบคทีเรียสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิวได้มากถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะช่วยทำให้ผิวสะอาดใสไร้สิวค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เขาก็ยังมีการ test เรื่อง non comedogenic นะคะ ก็คือไม่ก่อให้เกิดการอุดตันรูขุมขน แล้วก็ dermatologist tested นะคะ หรือว่าผ่านการทดสอบจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังค่ะสำหรับในสูตรนะคะ มีน้ำหอมแต่ว่าแทบไม่ได้กลิ่นเลยนะคะ ถ้าใครกังวลนะคะ สามารถ test ก่อนได้ เช่น ตรงนี้นะคะ ข้อพับแล้วก็หลังหูหรือว่ากรามค่ะ หลังจากล้างหน้าแล้วนะคะ ก็คือจะซับหน้าด้วยนี่เลยค่ะ Begin นะคะ ตัวนี้ Begin นี้นะคะจะเป็นผ้าที่ใช้เป็น cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ผ้าเขาจะนุ่มๆนะคะ แล้วก็หลายๆคนที่เอ่อไม่ค่อยได้ซักผ้าเช็ดหน้าค่ะ หรือว่าเป็นผ้าเช็ดตัวแล้วก็เอามาซับหน้าด้วย แล้วอยากจะให้ลองเปลี่ยนเป็นตัว Begin ดูนะคะ แล้วก็ใช้หนึ่งครั้งแล้วก็ทิ้งได้เลย เนี่ยค่ะ ผ้าเขาจะแบบมีความเหนียวมาก แล้วก็นุ่มมากนะคะ ซับน้ำได้ดีมากๆเลย นุ่มมากๆเลยนะคะ สามารถซื้อติดไว้ได้เลย แล้วก็เอ่อถ้าสมมติว่าเราต้องการเช็ดอะไรที่รู้สึกว่าเช็ดยากหน่อยก็เทน้ำลงไป แล้วก็เช็ดเบาๆได้เลยนะคะ แนะนำเลยสำหรับภายใน สาม นาทีแรกนะคะ ขั้นตอนแรกเลยหลังจากที่การซับหน้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะใช้เป็นโทนเนอร์นะคะสำหรับโทนเนอร์ที่เราชอบก็คือจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็น Bioderma Sensibio Tonique นะคะสำหรับสูตรนี้จริงๆโดนัทเคยทำคลิปแล้วด้วยนะคะ แล้วก็ใช้หมดไปหลายขวดแล้ว แล้วสูตรนี้นะคะดีตรงที่ว่า หนึ่ง ช่วย balance ความแบบระคายเคืองให้มันดีขึ้นนะคะ ผิวเราก็คือจะมีความ calm ลง แล้วก็มีความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเตรียมผิวให้รับการบำรุงขั้นตอนต่อไปได้ดีมากเลย ใครที่ผิวระคายเคืองง่าย เจอปัญหาเรื่องผิวแดงบ่อยๆนะคะ สูตรนี้แหละทำมาเพื่อทุกคนเลยค่ะสำหรับชิ้นต่อมานะคะ จะเป็นเซรั่มที่ช่วยควบคุมสิวดูแลปัญหาสิว เป็น skincare ที่ไม่มี บี เอช เอ เพราะฉะนั้นจะไม่ซ้ำซ้อนกับขั้นตอนอื่นนะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่เราใช้มาทั้งหมด สอง ปีแล้วนะคะ ก็คือ The Laboratorian Acnes นั่นเองค่ะ นี่เป็นเซรั่มที่แบบช่วยคุมเรื่องปัญหาสิวได้ดีมากเลย ช่วงก่อนๆนะคะ แล้วก็ช่วงที่แล้วก่อนที่เราจะใช้อ่ะน่าจะมีปัญหาเรื่อง adult acne คือเป็นสิวที่มาจากอายุที่เพิ่มขึ้นนะคะ ความ balance ของผิวมันแย่ลงมากทั้งทำงานหนักทั้งแบบพักผ่อนน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิวมันจะขึ้นเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ เราก็จะมีการรักษาโดยการใช้ยาร่วมกับการใช้ skincare แล้วดีตรงที่ว่ามันไม่มี บี เอช เอ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการใช้กับ skincare อื่นที่มี บี เอช เอ เนี่ยมันจะแบบพอดีเลยนะคะ แล้วก็ช่วยลดปัญหาเรื่องการเกิดสิวใหม่ balance ผิวได้ดี แล้วก็เสริมชั้นผิวด้วยค่ะ ตัวนี้เลย และชิ้นที่ใช้ปิดจบตั้งแต่เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ ล็อกความชุ่มชื้นไว้ในผิว แล้วก็ช่วยเสริมชั้นผิวนะคะ ก็คือจะเป็นตัวนี้เลย Neutrogena Hydro Boost Water Gel นะคะ ตัวนี้ เป็นตัวที่แบบใช้ง่ายมาก คือโดนัทเป็นคนผิวผสม ใช้ได้ตั้งแต่ตอนเช้าด้วย แล้วก็ก่อนนอนด้วย แต่ว่าหลักๆ แล้วโดนัทจะใช้เป็นก่อนนอนเป็นตัวปิดจบเลยนะคะ เดี๋ยวโดนัทให้ดูเนื้อดีกว่า นี่นะคะ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมคะว่าจะมีความเป็น water gel เย็นๆ แล้วก็ค่อนข้างเหลว เดี๋ยวนะเทอีกด้านหนึ่งให้เห็นเลย เนี่ยค่ะ จะค่อนข้างเหลว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่หนักผิวเลย แล้วก็สามารถใช้ได้แบบทุกวันเลยนะคะสำหรับส่วนประกอบของเขานะคะ ที่เด่นๆของเขาจะมีตัว Moisture Sensor Complex นะคะ ที่จะเป็นส่วนรวมของโซเดียมไฮยาลูโรเนต กลีเซอริน และ Olive Extract นะคะ ส่วน Olive Extract เนี่ย ถ้าเราดูในสูตรนะคะ ก็คือจะแยกออกมาเป็น สอง ส่วน ก็คือเป็น Cetearyl Olivate และ Sorbitan Olivate นะคะสำหรับ สอง ตัวนี้นะคะ คือ Cetearyl Olivate และ Sorbitan Olivate เนี่ย เป็น Olivem หนึ่งพัน Crystal Skin นะคะ ที่มีข้อมูลจากทางผู้ผลิตว่าเป็นการรวมตัวของตัว lipid อะค่ะ ที่คล้ายคลึงกับโครงสร้างของผิว แล้วก็สามารถสร้างโครงสร้างเป็น Lamellar Liquid Crystal อ่ะอันนี้ไม่ต้องงงนะคะ ความสามารถของมันก็คือเมื่อไหร่ที่เราทาลงไปบนผิวอะค่ะ มันจะแทรกลงไปทดแทนส่วน intercellular lipid หรือว่าไขมันในช่องของชั้นผิวอะค่ะ ไขมันส่วนนี้มันมีข้อดีตรงที่ว่ามันจะช่วยยึดเกาะเซลล์ผิวเราไว้ด้วยกัน ยิ่งยึดได้แน่นเท่าไหร่ ชั้น skin barrier หรือว่าชั้นปราการผิวของเราอะจะยิ่งแน่นขึ้น การเกิดปัญหาผิวก็จะน้อยลง ชั้นผิวของเราก็คือจะแข็งแรงนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็จะมีข้อมูลจากทางผู้ผลิตว่าตัวนี้ค่ะสามารถช่วยนำพาสารสำคัญอะลงสู่ผิวด้วย แล้วก็มีฤทธิ์ในด้าน soothing ผิวทำให้ผิวสบายได้ด้วยค่ะ นอกจากนั้นนะคะในกลุ่ม humectant หรือว่าในกลุ่มที่ช่วยดึงความชุ่มชื้นจากอากาศเข้าสู่ผิวนะคะเขาก็จะมีตั้งแต่โซเดียมไฮยาลูโรเนต กลีเซอริน ทริฮโลสที่เป็นตัวพื้นฐานเลยนะคะ ในการดึงน้ำเข้าสู่ผิวค่ะ ดึงน้ำมาแล้วก็ต้องล็อกด้วยนะคะ ในการล็อกนะคะ เขาจะใช้ตัว dimethicone ค่ะ ซึ่งเป็นส่วนประกอบที่ช่วยสร้างฟิล์มบางๆ ข้างบนผิวนะคะทำให้มีความนุ่มลื่นเวลาเราจับลูบไปนะคะ ผิวก็จะรู้สึกสบาย ตัวนี้ก็จะช่วยล็อกความชุ่มชื้นไว้กับผิวไม่ให้ระเหยออกไปง่ายๆค่ะ สารสำคัญอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เห็นในสูตรเลยก็จะเห็นความว่า yeast extract นะคะ yeast extract หรือว่าสารสกัดจากยีสต์นะคะ จะมีข้อมูลในงานวิจัยนะคะว่าช่วย soothe ผิว หรือว่าช่วยทำให้ผิวสบายขึ้นนะคะ ในงานวิจัยจะพบเลยว่าช่วยลดอาการคันผิว ตัวนี้จะเป็น postbiotic ที่ดีมากนะคะ นี่ก็มีในสูตรด้วยค่ะสำหรับ Neutrogena Hydro Boost Water Gel นะคะ เป็นตัวที่ทำเนื้อออกมาได้ดีมาก ส่วนประกอบค่อนข้าง simple นะคะ แต่ว่าตอบโจทย์ของด้านการเพิ่มความชุ่มชื้นได้ดี เสริมชั้นผิวได้ แล้วก็ช่วยปลอบประโลมผิวได้ดีด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่โดนัทถือว่าผิวทุกแบบเลยสามารถใช้ได้นะคะ ทั้งผิวมันผิวผสมผิวแห้งนะคะ ซึ่งถ้าผิวแห้งเนี่ยอาจต้องเพิ่มมอยส์เจอไรเซอร์ขึ้นมาอีกหนึ่ง step เพราะว่าตัว water gel จะมีความค่อนข้างบางเบานะคะ ยังไง อยากให้ลองดูนะคะ สูตรนี้จะมีน้ำหอมด้วย ถ้าสมมติว่าใครกังวลเรื่องน้ำหอมนะขอแนะนำให้ test ก่อนนะคะ ตรงข้อพับหรือว่าตรงกรามแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะจบเรียบร้อยนะคะสำหรับ routine ในการเพิ่มความชุ่มชื้น เสริมชั้นผิวลดอาการระคายเคืองต่างๆ แล้วก็ยังลดปัญหาสิวได้ด้วยนะคะ ใครที่มีปัญหาสิวเนี่ยแนะนำเลยนะคะว่าลองปรับ skincare routine ให้เบาลงค่ะ ไม่ต้องใช้หลายขั้นตอน แต่ว่าแต่ละขั้นตอนเนี่ยแก้ปัญหาได้ตรงตรงตรงจุดอย่างนี้ไปเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าปัญหาผิวมีมากเกินไป หรือว่าเป็นสิวในระดับมาก และแนะนำให้พบแพทย์ผิวหนังโดยตรงนะคะ เพื่อให้ตรวจดูก่อนว่าจะต้องใช้ยาอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เราจะได้ใช้ skincare ควบคู่กับการใช้ยา สิวจะได้หายได้ไวขึ้นนะคะ แล้วก็แบบทุกอย่างจะได้เป็นไปได้ด้วยดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลาย ๆ คนนะคะ แล้วก็ถ้าชอบนะคะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจ แล้วก็อย่าลืม subscribe กันด้วยนะคะ คลิปนี้โดนัทไปแล้วค่ะ ยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ